สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงานเซเว่นฮันเดรดปากัดทีม ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำ มัลติคัลเลอร์คอปเปอร์โก นะครับ มัลติคัลเลอร์คอปเปอร์โก ทรงสวยๆครับ ขนาดปลา หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า ครับ ทรงสวยครับ ชายน้ำแหลมตัดตรงเลยนะครับ ตะเกียบเดียวหางโตครับ เครื่องใหญ่ครับตัวนี้สายเลือดมัลติคอปเปอร์โกนะครับ มาปิดด่วนครับ สองร้อยยี่สิบ บาทครับ สองร้อยยี่สิบ บาท ฟังไม่ผิดครับ ชอบพิมพ์ปิดสแลชชื่อ Facebook เลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทครับ หากชอบพิมพ์ปิดสแลชชื่อ Facebook นะครับ แชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ เดี๋ยวอุดรโอซีเบต้าจัดหาตัวเมียเอาไปทำให้เลยนะครับ สวยครับปลาตัวนี้สายเลือดมัลติคอปเปอร์โกครับ ชัดๆเลยแจ่มๆเครื่องใหญ่มากครับ ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ